ก็ดีนะเปียงเนาะ
โอ้ย มาหอดเจ้าก็มาหยอกคอยลวดเนาะเจ้ากระไดกาสีแม่นเจ้าเมื่อยเจ้าลางให้เจ้าเป็นแนวไหนมาส่งให้ครับแต่โดยในแม่หำหีบเหลียวเบิ่งลูกเข้านั่นเป็นหยังแอวตั้งแต่เจ้าออกบ้านมื้อนี้เจ้าก็ไปโดนโดนที่เจ้าก็ได้มาสิว่าหยังก็จังคอยว่ามาเอาลูกเข้ากินนมสักวันแอวจนสิเป็นแนวอื่นพุ่นเหลียวเบิ่งแน่ไปหยังลูก
โอ้ย บักบ่มีความขึ้น
โอ้ อย่ามาบักแม่ล่ะ
กูนี่มาไม่เมื่อยอย่ามาจมใส่หูกูเด้อ
กูพร้อมคนนี้เลย
ภาษาลูกคือซื่อนั่นแต่เอ็มกับป้าน่ะไปหยัง เรื่องไปเพราะกูยากซื่อๆตัวกูยังบ่มักแนวมันอยู่นั่น
มันเป็นหยัง แนวนี้มันก้อยน้อย จักว่ามา
โอ้ยกาสี เว่าขึ้นแยกหอดเสียหอดแนวกันหลายแม่ล่ะแล้วเบิ้งได้ไปหยังหมู่พวกน้องนุ่งเขาก็ยืมเงินอยู่ซ่าน้ำกันใหญ่เขาได้เงินน้ำทองอีแม่แล้วก็นั่งอยู่นี่อยู่ผู้หนังว่าลุงเก่งใจว่าในเปียงกาสี
พี่คณภาสิบ่กาสีโบจังสีได้จังได้เอาคิดเบิ่งดู บ้านเมืองเพิ่นพากันไปหาเงินหาทองอยู่จนจนปัดโตนี่นะ มันนอนหมกอยู่บ้านนาบ่อายมาไปน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นบ่เป็นตี
โอ้โอ้โอ้ยลูกหลานเอ้ยแม่ว่าจะเจ็บจะเจียวกะกอดกันแล้วเถอะลูกเมื่อนี่มันค่ำมันมืดแล้ว
แม่แม่แม่
เมื่ออื่นหูแก่งกะไซสิไปทางใดกะจังไปกันเถอะลูกเอ้ยแม่ว่า
เจ้าก็คือกันล่ะเนี่ย ลูกเต้าเขาจะไปหาเงินหาทองมาเจ้าห้ามเขาไปเฮียงฮะ
นี่ไหน
สัมพ่อทุกข์อยู่พ่อสำนีล่ะแม่
โอ้ยกาสี ว่าเรื่องว่าไปเหตุการณ์เหตุงานแล้วเขาก็อยากไปอยู่ดอกแต่เงินค้ำกำแก้วสิเป็นทุนเป็นห้อนติดถุงติดไทยบ่มีจักบาทเจ้าซื้อข่อยไปเฮ็ดอีหยังมันจังสิได้คือบ้านคือเมืองเพิ่น
ว้ายพี่คณบา มันจะได้ลงทุนอีหยังยากกาสีไปซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
เจ้าไปซื้อ
เพิ่นไปเบิดบ้านเบิดเมี่ยงจะได้ด้วยเนี่ย
เพิ่นพากันไปเฮ็ดหยัง
บ้านหัวเรียเพิ่นพากันไปหาจับกาขาวอยู่ทางเมืองละมองละเมียง
โอ้ยหาเว้าหลายทอ
จับปลาขาวจับปลานิ่นนี่ถิงปลาไปไหน
เอาปากขาวจะได้ก็ยังว่ากาขาวกาขาว
กาขาว
ไว้
โอ้กูเงินแต่กาขาวกูเห็นแต่กาต้มน้ำห้อนมาแล้ว เมื่องละมองละแมงผู้เฒ่าก็จะว่าเป็นเรื่องคนตายลาเอ้ย เมียมึงสิลอยมึงไปจับกาขาวก็มาฟาดกาดำมันอยู่บ้านเดียวอย่าไป
กาสี
เสียกูนี้
บอกเรื่องว่ากาขาวเขาก็บ่ได้เคยได้ยินอีหลีนั่นล่ะถ้าเกิดได้ไงมากก็ได้อย่าบอกว่าแม่นนอแม่แนวหลายคอยบ่ไปดอกให้ไปรับจ้างเฮ็ดขนมขายน้ำแม่ต้อยมันน้องบักนาวก็ได้ดอกก็สิพ่อกินอยู่ดอกลูกกินตะลูกตะเต้าเฮาซื้อแหม
จังสี่เหรอ ศาสตร์บ่เสือคำคนนอนหมูบอยู่กับที่ กาเขาใส่สิมามีศาสตร์นอนหมูบอยู่บ้านตาเจ้าบ่อยากเมิน บ่ไปก็บ่ต้องไปดอกตายกองกันอยู่นี่ล่ะ ขณะสนากาสีจะขึ้นเมื่อบานไปอยู่น้ำอีแม่บ่ดอกทุกทุกยากยากจังสี่บ่อยู่น้ำดอกเมียแม่นบานบ่ดอก
กาสีโอ้ยไป
ลูกลูก
ไปอีหลีนี่บัด
ไป
กาสีเจ้าก็ได้เนาะก็จะเป็นบอกความเดียวให้เสียคอยไปอีหลีเตีย
ไปรถเนาะบ่หามเนาะ
กาสีท่านจะว่าจังสันทางไส้กับบวาตัวให้กาสีถ่ายอยู่บ้านอย่าหาเหล่นเที่ยวไก่เด้อไอายสิไปอยู่ดอก
ขณะสันกระส่วนเอาหมูเอาพวกไปน้ำกันเพราะลูกเบาก็ไปเด้อ
ไปตัวเนาะ
เดี๋ยวกาสีจะไปแต่งไปซิงเอาของเด้อที่รักเด้อไอ้ลาเบิ่งพี่อ้ายเบิ่งเด้อมื้อเนี่ย กูฮ้อน
ไปไป
แม่
เนี่ย
ก็สั่นผมสิได้ไปอีหลีนั่นแหละสิขนเอามูทั้งหมดนี่แหละไปหามันรวยคือความเขาว่า
เออที่แล้ว
ครับ
เมียใส่ยังก็ต้องไปไปฟักก็เมียคนนั้นได้ดีตัวละเออไปเลย
คือเจ้าเนี่ยบอก เจ้าฟังความเมียบ่ ยังจำได้ไหมว่าหัวใครเคยหนุนตักพี่ จะปวดดี เมื่อพี่ได้ฟังข่าวกลางเจ้าแต่งงานแล้วน้องแก้วเจ้าลืมรักเราเจ้าถวยเลยนั่งซึมเศร้า ฝากความเหงา ใส่ทาง ตะวัน และขอ ให้สุขีมา น ขอ ให้อยู่นำกัน อย่ามีมือ มาลายมน หากของนา ยาสุนีบานบุญ บนใจสั่งห่วมบ่ลาย น้องจึงได้จากอาย น้องจึงได้จากอายสายนั้นจองบ่ถึงกัน ความสัมพันธ์ก็เลยเปื้อนผู้อื่นเอาแต่นอนเออ สอนเออ
เอาฝากพระเอกลุงจ่าพึ่งกันอะไรใจจังหวัดมหาสารคาม คอยพี่น้องฟังคอยสนับสนุนพ่อกับพี่น้องผู้ที่อยู่ฮอดแจ้ง
ฝากดวงใจซ่อนเอาไว้กลีบทานตะวันก็เป็นของกันในวันที่เธอสมปองผ่านอุปสรรคพบความรักที่แสนรอถึงใจพี่ทั้งสี่ห้องจะบนมองเนื้อทองจึงเลยลืมโปรดเข้าใจ พี่ไปช่วยงานไม่ได้ เพราะพี่อายพี่อายเมื่อไปแล้วซึมแขกมาในงานก็คงรีบรีบ กลัวน้ำตาได้ซึมลืมเสีย เมื่อเจอดอกไม้ ใครกันแล้วคงว่ามีแววรักขึ้นมาใหม่แสนอะไรก็ได้แต่ห้องนอนให้แต่มอนตอนถนอมเอาเขาไม่เห็นเป็นตาสงสารตกโอ้เดียวกันทาง ต่างเดินแล้วเมื่อน้องแก้วจากไกล ปวดหัวใจเมื่อใครเข้ามาทุกทีไม่นานพอเขาต้องขอแน่คนดี ว่าเป็นของดีเถิดนะน้องยาวเศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเขาบีบเขาคันเหมือนหวนคงสุขี รักน้อรักถูกรักน้อคนดีเมื่อน้องพี่ขยี้ใจ ที่แหลกลา ทานตะวันจะอยู่ในทานตะวัน ฝันก็มอนของเขาวิ่งวนให้เจ้าทุกเบียนคงเล่นละอายไปสิ่งพอเลยนะแม่กันนะก็คงเสียทั้งเอาเอาแต่นั้นพอใจยามีแล้วเปื่อยังพออายก็ยังมีพ่อแม่พี่ใจกันนะก็ยังมีบางส่วนพออะไรต่อแม่ละน้องนั้นลวงปันใดแม่ละน้องนั้นลวงปันใดแต่หัวใจยังติดเรื่องดีพอมีบ้าง ให้แต่งสา ชายคนให้เออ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 
อยากกอดอายจะสองนาทีอยากกอดแค่นี้เพราะอายคนมีเจ้าของลอยมาให้กอดหน่อยนะพ่อหนุ่มเงินทองถึงบ่ได้อายมารองก็มากอดน้องจะสองนาที กอดเดินน้องยันคนเห็นเพราะน้องมันเป็นคนมาที่หลังของพี่ ถึงมีเมียแล้วน้องก็ยังหักให้ความภักดีอยากกอดสักสองนาทีได้กอดแค่นี้ดีใจอยากแพ้ แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างให้หน้าน้องก็มีแหงลอยมาของคันต้องต้องกระทานย้อนไอเมียแต่งถึงต้องหักไอแหงแต่น้องบอกว่ายังสามีใคร อยากกอดอายสักสองนาทีอยากกอดแค่นี้ไอมีเวลาบ้างไหม ทำใจก่อนที่จะสองนาทีก็พี่ให้ใจลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายสักสองนาที แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหงลอยมาของพันต้องต้องกระทานย้อนไอเพชรเองถึงน้องฮักไออย่างแหงแต่น้องบอกลายยังสามีเล็บยายอยากกอดอายจะสองนาทีอยากกอดแค่นี้ไอมีเวลาบ้างไหมท่านได้กอดพี่จะสองนาทีก็มีแห่งใจลอยไม้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจะสองนาทีลอยไม้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจะสองสาม ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากน้องชายด้วยนะคะ
หน้าตาบ่สวยพอมีปันใดตามสบายสบายโลโซโตบ่เบิกเป็นโอเวอร์พอในสภาน้องไอเดินของโตได้บ่ พ่อแม่ให้มาสลีลาสำเอ็นบ่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์สาวงามนี่แหละเนาะแต่แม่จริงบ่กิ้งกองลองลองถึงใจไอ้ในบ่ยอมอยู่กับน้อง อยู่กับน้องสิดีคือเขาอยู่บ่แท้แต่บ่จะบ่หน้าหวยน้องบ่เป็นสำเร็จพิมพ์ตาโตน้องโตบ่ได้ผู้สาวห่างไกลคงอยู่กันสองต่อสองสิมีความสุขบ่อยู่กันสองต่อสองคงสิดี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 บ่ อยู่กับน้อง สิดีแน่บ่ดอกบ่ทอบ่มีแต่ผู้งามบาดใจน้องก็ฮู้โตเกิดมาผู้หายแต่หัวใจละหายเกินร้อยอยู่เมืองมันนอกต้อง บ่อาย หน้าตาบ่เนียนเขียนคิ้วแต่งผมตาแต่ตากลมพันผมยาวให้เป็นสาวบ้านนอกนุ่มๆความจริงใจบ่อยากลืมใจคำน้องใดบอกท่านน้องอีหลีต้องสิดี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 บ่อาย อยู่กับน้อง สิ
คือเขาอยู่บ่แต่แต่บ่ต้องห่วยน้องบ่แม่นเต็มเนื้อโตน้องแต่โตบ่ด้วยที่สาวห่างไกลของอยู่กันสองต่อสองชีวิตมีความสุขบ่แม่นอยู่กันสองต่อสองต้อง สิ สิ สิว่า อยู่กับน้อง ดีๆแน่บ่เจ้าก็ทอมีแต่ผู้งามบาดใจน้องก็หูโตว่าเกิดมาผู้หายแต่หัวใจก็หักอายเกินร้อยอยู่น้องกับน้องส่ง บ่อาย หน้าตาบ่เนียนเขียนอยู่แต่ผมจากแต่ตาของเพิ่นมันคงเจ้า สาวบ้านนอกยิ้มรับความจริงใจ ที่ตั้งใจอยู่กับน้องใดของที่ทั้งอยู่กับน้องอีหลีต้อง สิ สิ สิบ่อาย
พี่น้องเอ๋ยในเทียนันคันธพาข่าวเดินทางเที่ยวหากาขาวหลายวันขึ้นเกือบเดือนบ่ทันพอ บัดนี้เลยสิมาเมื่อบาน